สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ พระมัญชูศรีโพธิสัตว์ พระมัญชูศรีโพธิสัตว์ มีชื่อเรียกที่หลากหลาย อาทิเช่น พระโพธิสัตว์เหวินสู่ พระมัญชุนาถ พระวาคีสวน บุญชูผู้ศักดิ์ ทรงได้รับการยกย่อง ว่าเป็นผู้มีปัญญาสูงสุด พระโพธิสัตว์เหวินสู่ หรือพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ มีประวัติความเป็นมาหลากหลายตำนาน เช่น พระองค์กำเนิดจากพระนราชของศากยมุนีพุทธเจ้า โดยลำแสงที่พุ่งออกไปนั้น ตัดต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่ภูเขาอู่ไทย แล้วบังเกิดดอกบัว มารองรับพระมัญชุศรีขึ้นมา ดังนั้น พระโพธิสัตว์พระองค์นี้จึงไม่แปดเปื้อนคลันมลทินแต่อย่างไร อีกเรื่องหนึ่งเล่าว่า คหบดีจีนท่านหนึ่ง ต้องการเลี้ยงพระทั้งวัดบนภูเขาอู่ไทย พระท่านจึงชักชวนคนยากจนมารับทานด้วย เพราะพระโพธิสัตว์มัญชุศรีมักจะสอนเน้นให้คนทั้งหลายมีความเสมอภาคกัน ไม่แบ่งแยกระหว่างคนรวยกับคนจน ไม่แบ่งแยกระหว่างพระกับฆราวาส ด้วยเหตุนี้ พระองค์จึงใคร่อยากรู้ใจมนุษย์ จึงจำแลงร่างเป็นหญิงขอทานที่กำลังตั้งครรภ์ คหบดีรำคาญใจมาก ที่เห็นชาวบ้านพวกนี้ เพราะตั้งใจมาทำบุญเลี้ยงพระเพียงอย่างเดียว ครั้นมาถึงคิวหญิงขอทาน นางบอกว่าต้องการข้าว2 จาน จานหนึ่งสำหรับตนเอง อีกจานหนึ่งสำหรับลูกในท้อง เจ้าของงานไม่ยอม นางจึงไม่ยอมกินอาหารนั้น และเดินออกจากวิหารไป กลายเป็นพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ เหาะขึ้นท้องฟ้า พร้อมด้วยเทพบริวารตะการตา เป็นเหตุให้เจ้าของงาน และทุกคนที่อยู่สถานที่นั้น ก้มกราบขอขมาลาโทษ ต่อหน้าพระโพธิสัตว์กันทั่วหน้า ตั้งแต่นั้นมาถือเป็นนโยบายของเขาอู่ไถ่ว่า หากต้องการเลี้ยงพระ ก็ต้องทำทานต่อผู้ยากไร้ด้วย นอกจากนี้ ยังมีอีกว่า เคยเป็นอาจารย์ของพระพุทธเจ้า หรือเป็นบุตรองค์ที่สาม ของพระอมิตาภพุทธเจ้า แต่ที่น่าจะเป็นไปได้ ก็คือ ในสมัยพุทธกาล พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ ถือกำเนิดในแคว้นแห่งหนึ่งของอินเดีย กำเนิดในวรรณพราหมณ์ ภายหลังพระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ก็บวชเป็นสาวก ในศาสนาพุทธ นิกายหินยาน จะถือพระสารีบุตร เป็นผู้มีสติปัญญาสูงสุด แต่ในศาสนาพุทธ นิกายมหายาน จะถือพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ เป็นผู้มีสติปัญญาสูงสุด ผู้บูชากราบไหว้พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ มักขอพร ให้มีความฉลาด มีสติปัญญาหลักแหลม ในประเทศจีน เชื่อกันว่า พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ สถิตอยู่ณเทือกเขาอู่ไถซาน พระองค์ มีชื่อเรียกมากมาย อาทิ พระมัญชุโคต หรือผู้มีเสียงเพราะ พระมัญชุนาถ พระวาคีสวน คนจีนเรียกบุญชูผู้ศักดิ์ เป็นพระโพธิสัตว์แห่งมหาปัญญา ในประเทศทิเบต ให้ความเคารพต่อพระโพธิสัตว์องค์นี้มาก ฉายาของพระองค์ เรียกแตกต่างกันไป อาทิ ไต้ตี่ หรือ มหามติ หรือมีปัญญาใหญ่ ไพจือ หรือราชกุมาร เชยปีกาจู หรือ ธรรมราชผู้มีแขน 1,000 ทรงประสูติเมื่อวันที่ 4 เดือน 4 ทางจันทรคติแบบจีน พระนามเต็มของพระองค์ คือพระมัญชุศรีกุมารพูดโพธิสัตว์ ทรงประทับบนหลังราชสีห์ อันราชสีห์นั้น เป็นราชาแห่งสัตว์ทั้งหลาย ไม่หวาดหวั่นครั่นคร้ามต่อสัตว์ใดๆ เปรียบเช่นพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ ไม่หวาดหวั่น ท้อถอยต่อการประกาศสัจธรรม และเมื่อราชสีห์คำราม บรรดาสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ต่างก็หลีกไป เฉกเช่นพุทธองค์ประกาศธรรม ทำให้คำสอนของเดียรถีย์ทั้งหลาย ด้อยรัศมีไปฉันนั้น ราชสีห์นี้บางครั้งเรียกสิงหอาจ บุญชูผ่อศักดิ์ หรือพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ เป็นพระมหาโพธิสัตว์ที่มักได้รับการเอ่ยถึงในพระสูตร และตั้งองค์พระปฏิมา ให้อยู่คู่กับโผเฮียงผู้ศักดิ์ หรือโผเฮียงผ่อศักดิ์ หรือ พระสมัตภัทรมหาโพธิสัตว์ ทรงได้รับการยกย่อง ให้เป็นหัวหน้าของบรรดาพระโพธิสัตว์ นับร้อยนับพันที่มาเฝ้าชุมนุมพระศากยมุนีพุทธเจ้า ทรงเป็นพระชานิโพธิสัตว์ ที่ถือกำเนิดก่อนสมัยพุทธกาล ทรงได้ชื่อว่า เป็นผู้มีความสามารถ ในการแสดงธรรม ทรงมุ่งมั่นให้สัตว์โลกได้พ้นทุกข์ และบรรลุธรรมอย่างไม่ทรงเกรงกลัวต่อความยากลำบาก พระมัญชุศรีกุมารพูดโพธิสัตว์ถือเป็นปัญญาคุณ ของพระพุทธเจ้า พระองค์ ทรงมีพระวรกายเป็นหนุ่มน้อยวัย16 ปี ไม่แก่หรืออายุมากไปกว่านี้ พระหัตถ์ขวา ทรงวัชระสัตตราหรือพระแสงขัน หรือดาบอันคมกริบ ไว้คอยตัดอวิชชา และนิวรณ์ทั้งห้า อันได้แก่ กามฉันทะ พยาบาท ถีนมิถิ อุทธัจจะกุกกุจจะ เพื่อให้ธรรมแห่งพุทธองค์ มีความแจ่มชัด พระหัตถ์ซ้าย ทรงพระคัมภีร์ปรัชญา ปารมิตาสูตร หรือพระหัตถ์ซ้ายอยู่ในท่ามุสาก็มี ในส่วนของพระเศียร ทรงมาลาเป็นรูปใบไม้เรียงกัน5 ใบ โดยมีพักอักโสภยะพุทธเจ้า อยู่เหนือมงกุฎนั้น หลังจากที่พระศากยมุนีพุทธเจ้า ได้เสด็จปรินิพพานไปแล้ว250 ปี พระมัญชุศรีไปประกาศพระศาสนาที่แคว้นเนปาล ได้กำจัดสัตว์ร้ายในสระน้ำที่แคว้นนั้นจนหมดสิ้น เพราะหน้าที่ของพระองค์คือ การกำจัดอวิชชา กำจัดความโง่เขลา และช่วยเหลือพระศาสนาให้แพร่หลาย นอกจากนี้ยังเชื่อว่า พระองค์ คือองค์อุปถัมภ์ ในด้านกวีวจนะ ในทางวาทศิลป์ รวมถึงภาษาศาสตร์ต่างๆอีกด้วย ดังนั้น ที่ประเทศเนปาล จึงมีผู้คนกราบไหว้บูชาท่าน เพื่อให้เกิดความเฉลียวฉลาด และมีความจำดี พูดและเขียนเก่ง ซึ่งประเพณีนี้ ดูละไม้การบูชาพระนางสรัสวดี ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งเด็กๆนิยมบูชานาง ในฐานะเทพเจ้าแห่งวาทศิลป์ ดนตรี และวิทยาศาสตร์ ในวันวสันตปัญจมี ในประเทศทิเบต ยังมีการสร้างภาคดุร้ายของพระมัญชุศรีด้วย ปางนั้นคือยมานตกะ โดยสร้างตำนานขึ้นตามตำนานที่กล่าวว่า พระมัญชุศรีลงไปยังยมโลก พระยายมมีศีรษะเป็นกระบือ พระมัญชุศรีจึงต้องแปลงร่างเป็นเช่นนั้น เพื่อให้พระยายมกลัว ทั้งที่พระยายมเป็นเจ้าแห่งความตาย แต่ยังเกรงในพระบารมี จนแลเห็นความไม่สิ้นสุดของพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ ชาวทิเบต นิยมเพ่งรูปยมานตกะเพื่อเอาชนะความตาย ลักษณะของยมานตกะ มีศีรษะเป็นวัว กายสีน้ำเงินเข้ม มีหลายแบบ ประจำอยู่ทิศใต้ของพุทธมณฑล ผมสีน้ำตาล ตกแต่งร่างกายด้วยพวงมาลัยหัวกะโหลก ถือหัวกะโหลกบรรจุเลือด และไม้เท้าที่เสียบศีรษะอยู่ เท้าเหยียบบนร่างมนุษย์ อสูร และยักษ์ รูปลักษณ์อื่นของยมันตกะมีอีกหลายแบบ ตัวอย่างเช่น วัชระไพรวะ หรือสายฟ้าผู้น่ากลัว ซึ่งมี9หัว 34 แขน และ 16 เท้า ลักษณะดังกล่าวนี้ คล้ายคลึงกับยิดำ หรือเทพผู้พิทักษ์ของทางทิเบต ลามะชั้นสูงบางรูปอาจมียิดำคอยอารักษ์ อีกสององค์คือ เฮลุกะ และมหาการ มหาบุรุษโพธิสัตว์ที่ชาวทิเบตให้การยกย่องนั้น มีอวโลกิเตศวร มัญชุศรี และวัชระปาณี ด้วยเหตุที่เป็นสัญลักษณ์ของกรุณา ปัญญา และพละ ตามรูปศัพท์แล้ว มัญชุศรีแปลว่า ผู้มีเสียงไพเราะ และมีความสามารถพิเศษในการเทศนาให้คนเกิดปัญญาได้ ตามคติในฝ่ายมหายานนั้น ยกย่องให้พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์แห่งปัญญา และคุ้มครองนักปราชญ์ทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของวิทยาศาสตร์ และการแสวงหาสัจจะทั้งปวง ด้วยเหตุนี้ การบูชาพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ เพื่อให้ได้มาซึ่งความฉลาด มีความจำดี และสามารถจดจำคัมภีร์ต่างๆได้อย่างแม่นยำ พระโพธิสัตว์มัญชุศรีได้รับการยกย่อง และนับถือกันมาก ในเมืองสารนาถแคว้นมคธ เบงกอล เนปาล และทิเบต คัมภีร์ซึ่งทรงถือนั้น คือปรัชญาปารมิตา ซึ่งถือเป็นคัมภีร์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่จะมาตรัสรู้ พระนามของพระองค์ปรากฏในครั้งแรกในคัมภีร์อมิตตยุทธสูตร เพราะพระองค์เป็นหัวหน้ากลุ่มพระโพธิสัตว์บนเขาคิชกูฏและในคัมภีร์คันธวยุหสูตร กล่าวว่าความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้น เทียบเท่ากับพระโอวโลกิเตศวร ผู้ใดที่จะบรรลุพระสัมมาสัมพุทธะต้องได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์เสียก่อน ในคัมภีร์สัทธรรมปุณฑลีกสูตรนั้น พระสักยมุนีพุทธเจ้า ได้ตรัสถึงฐานะของพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ ว่าเป็นผู้รักษาพระสูตรนี้ และเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองพุทธศาสนาในช่วง500 ปีสุดท้าย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ